สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ภณ ณวัสน์ เพื่อนสนิทกระทิงตอบชัดหลังเจอ ถามเคยถูกชวนลงทุน Forex3D ไหม ถือเป็นอีกเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงของพระเอกกระทิงขุนณรงค์สำหรับภณ ณวัสน์ ล่าสุดเจ้าตัวโดนถามถึงเรื่องของเพื่อน ภณเผยว่ากระทิงไม่เคยมาชวนตนเลย และตนไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ด้วย มีอะไรจะปรึกษาคุณพ่อตลอดตั้งแต่เป็นข่าว ภณเผยยังไม่ได้คุยกับเพื่อน เพราะตนติดงานอยู่ เจอกระทิงล่าสุดตอนไปรำบวงสรวงตอนละครออนวันแรกที่ผ่านมากระทิงไม่เคยชวนลงทุน Forex3D ส่วนมากจะคุยกันเรื่องชีวิตปกติ เรื่องละคร เรื่องเล่นกีฬามากกว่า ถามว่าสนิทไหมก็สนิทจากการร่วมงานกันมา และเป็นเพื่อนร่วมช่องด้วย ยืนยันว่ากระทิงไม่เคยมีการชักชวนอะไรเลย ทุกครั้งที่เจอก็จะคุยกันเรื่องเฮฮาสนุกสนานมากกว่า ถามว่าเป็นห่วงเพื่อนไหม ก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย อีกอย่างส่วนตัวไม่ค่อยสนใจเรื่องการลงทุนทางการเงินด้วย ไม่ได้ดูเพื่อนไปออกรายการโหนกระแสเพราะติดงาน ย้ำเข้าใจได้ที่ถูกถามเพราะสนิทกับกระทิง แต่ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ